มาดูลูกอ๊อดนะครับเนาะ วันนี้พามาชมบ่อกบนะครับเนาะ จะ เป็นบ่อลูกอ๊อดนะครับเนาะ จักอาทิตย์ละติ๊กนี่
ตั้งแต่อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าๆนะครับเนาะ วันนี้พามาดู ลูกอ๊อดนะครับเนาะ โอ้เยอะมากนะครับ หลายพันตัว นี่ก็คือบ่อนะครับเนาะโอ้ย โค้มกันเลยแบบบ่อายฟ้าดินเลย เปิด เปิดเพียงให้มันห้องในตีละอบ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 
โอ้ยยังขึ้นจะไร มาจะเปิด
ดูดิครับ กบนะครับ เป็นบ่อกบ โคมกันเลยนะครับเนาะ โคมกันเลยนะครับ โคมกันแปลว่าอะไรไปหาดูเอาเองนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่
นี่อยู่อยู่ว่าแนวนี้
ดูครับดู อุ้ย อุ้ย ใครสนใจก็ใต้คลิปเลยนะครับเนาะ ลูกอ๊อด นะครับเนาะ บ้านอยู่ใกล้ใกล้ๆกันนะครับเนาะใครสนใจก็ใต้คลิปผมเลยนะ วันนี้พามาดูทั้งแคตัสพามาดูทั้งกบ ต่อไปจะพาไปดู ปลาดุกปลาดุก ดูดิครับโอ้ย ตัวใหญ่ๆนะครับพ่อพันธุ์นะครับเนี่ย
สองตัวลูกเนี่ย
สองตัวโลนะครับสองตัวกิโลหนึ่งนะครับตัวละห้าขีดเนาะตัวละห้ากรัมนะครับเนาะ
เก็บจำก็มี
เยอะมากนะครับดูดิครับนี่ อุ้ย ดูครับดู แต่ไม่เยอะเหมือนอ่าอันนั้น บ่อนั้นนะครับเนาะโอ้ยตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ เป็นไข่นะครับเนาะอันนี้เป็นไข่นะครับจะมาฟักนะครับ เป็นไข่นะครับนี่ เอามาฟักไว้นะครับเนาะ มันจะเกิดตัวเล็กๆขึ้นมานะครับ เอาไข่มัน เอาตรงรีดไข่มันออกบ่
บ่ไก่ธรรมศาสตร์ของมัน
มันไข่ธรรมชาติ มันไข่ฟูแล้วเราก็จับมาเลยแม่นบ่
บ่มันแต่ว่ามันเออกันเฮาบ่มีบ่พักเฮาก็ต้องเอา ออก
อันนี้บ่หยังนี่
อันนี้ก็นั่งเฮ็ด เอาไข่มันเอาไว้ แล้วมันบ่นี่เราบ่อันนี้ผลดอกเพราะมันบ่ได้ ดูมัน
ใส่ไข่มันเฮามาจั่งใด
บ่เห็นดอกมันอันนั้น มันบ่ใสแล้วนะ
มันบ่คือกบอะนะ
บ่มัน บ่ได้ล้างบ่อมัน
โอ้
อันนี้ล้างบ่อมันเห็นไข่มันเนี่ย
อันนี้บ่อบ่อบ่อฟักไข่นะครับเนาะฟัก เราจะเห็นไข่นะครับ มันเล็กมากนะครับเนาะ ไข่กบนะครับเนาะ พอ ฟักเราก็จะมาประมาณนี้นะครับเนาะตัวเล็กๆ เห็นหรือเปล่าครับเห็นไหม เอฟ ซี ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กมาก
ก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนั่นเขา เฮ็ดงานมันไม่หยุด
อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่เนาะ ลูกออดนะครับ ครับ เห็นเปล่าครับเห็นไหม ลูกออดนะครับเนาะ ใครสนใจนะครับอยู่ที่อุบลนะครับ แถวอุบลนะครับเนาะทักใต้คลิปผมเลยถ้าผ่านเข้ามา รับชมรับฟังนะครับเนาะ
โอ้มา
นี่ครับ อะไรก็ไม่เท่าบ่อนี้หรอก บ่อนี้สวยนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ดูครับดู มีแต่ตัวโตๆดูครับดู ดูครับตัวกบ เฮ้ยนี่ครับนี่นี่นี่เห็ดเต็ดเป็ดอยู่นี่ เฮ้ย
นี่มันนี่ก็จะ
ดูที่ครับนี่อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ย ตัวใหญ่จริงๆนะครับนี่ นี่ นี่ อุ้ย อุ้ยตัวกบตัวกบ แม่พันธุ์นะครับนะอันนี้ตัวผู้นะครับนี่ มันจะออกแน่นี่ ตัวผู้จะตัวเล็กนะครับสำหรับกบนะครับเนาะ โอ้ตัวใหญ่โอ้ ลงไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับเนาะ อันนี้จะเอาออกจำหน่ายนะครับเนาะ อันนี้จำหน่ายแล้ว
กุยใส่กุยกุยไปส่งเขา
ไปโรงเรียน
อืม
เจอกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะวันนี้มาฟาร์มกบ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ